กับน้ำน้าโหน่งไม่รู้ก็เลยจับดื่มเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ ICU อยู่นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะที่หลายคนเป็นห่วงขอพักแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเนี่ยนะฮะวันนี้มีหลายเรื่องเลยที่กำลังรออยู่โดยเฉพาะอีกกรณีหนึ่งมีสังคมไปวิพากษ์สาวใหญ่รายนี้ก็คือเจ๊บีที่บอกว่าเป็นไปได้ยังไงผู้หญิงคนหนึ่งเสียเงิน6ล้าน7ล้านให้กับคนสนิทคุณจินตลาล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ เห็นบอกว่าคนสนิทคุณจินตลาเองเนี่ยมีข้อมูลกลับมาบอกว่าเขาอาจจะไม่แคร์ด้วยซ้ำเรื่องที่สาวใหญ่รายนี้เปย์เงินให้7ล้านคำถามคือแล้วจินตลาพูลลาภจะออกมาพูดบ้างไหมทำไมปล่อยให้คนใกล้ตัวทำอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะกลับมาเรื่องนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้สาวใหญ่รายนี้เอาหลักฐานที่ปนเปื้อผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะด้วยความเขาเรียกอะไรนะอย่าเรียกว่าเสน่หาด้วยความที่ผู้ชายคนนี้มาบอกว่าป่วยบ้างแหละไม่มีเงินบ้างแหละเดือดร้อนบ้างแหละเดี๋ยวกลับมานะฮะรวมทั้งวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็สำคัญกรณีเหตุการณ์ที่สังคมไปแชร์คลิปบอกลูกทรพีตีแม่วันนี้ทีมข่าวลงไปในพื้นที่คดีพลิกหมดเลยเดี๋ยวกลับมาว่าภาพนี้ที่คนพูดถึงคืออะไรฮะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนน้อมจิตเย็นนุ่มสบาย
คุณว่ากลิ่นใหม่หอมนานแค่ไหน เดอะปารีผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษให้ชุดสวยหอมเหมือนอาบน้ำหอมหรูหราสไตล์ฝรั่งเศส เดอะปารีหอมนาน30วัน ด้วยเทคโนโลยีล็อกความหอมเข้มข้น6เท่า หอมนาน30วัน เดอะปารี
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ที่
อย่าหยุดสู้ KFC
อยากให้ลูกตัวโตกว่านี้
ทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ และเสริมด้วยพีเดียชัวอาหารสูตรครบถ้วนมีวิตามินและแร่ธาตุ 28 ชนิด มีผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พีเดียชัววันพลัส
ใหม่รสช็อกโกแลตลองเลย
ดู ถ่ายอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้สัก
ร้อนนะ ต้อง Minute Maid Splash รสสตรอเบอรี่เน้นๆ กลิ่นเลมอนบิงซูเย็นเวอร์
อะไรที่พูดฟังมั้งหรือเปล่า
รสส้ม Minute Maid Splash สดชื่นเวอร์เวอร์รสผลไม้เต็มๆ
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol 3พลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Tech หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวยมั่นใจไร้รังแค Clear
โซฟีเกล
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอบกระชับ 3 มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัว ใหม่กลิ่นแตงโมเลมอน
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองใหม่วาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่นผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ใหม่วาสลีนกลูตาไฮยา
อยู่บ้านเหมือน
ไปตั้งแคมป์
ขุมทรัพย์อยู่แถวนี้แหละ ตู้เย็นซัมซุง 8,490 บาท อาหารแช่แข็งซื้อ 1 ฟรี 1 หลายรายการ แครอทครีมอาบน้ำซื้อ 1 ฟรี 1
อาบน้ำนอน
ถึง 21 เมษายนนี้ที่โลตัส
Twinkle Twinkle
ช่วยลูกรู้สึกผ่อนคลายหลับง่ายขึ้น ใหม่กับ Ultra Mild Relaxing Lavender ผสานเทคโนโลยี Dream Sense พร้อม Organic Lavender รู้สึกหอมผ่อนคลาย จาก Baby Mine บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรีถึง 31 ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดี ถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
รอด้วย ไปกัน สวยไหม
ใครคนหนึ่งทำเวลาฉัน
นี่ ขอบคุณนะ
ง่ายถึงแล้ว
เป็นไง เต้นสวยไหม
ขอบคุณนะ
รู้สึกดีที่มีกัน สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
เลขที่ออก92
เฮ้ย เซ็ง
คุณอาจจะไม่ได้อย่างที่หวัง แต่คุณทำให้ความฝันของคนอีกหลายคนเป็นจริง
โอ้
ยาใหม่อ่ะ
แม่หนูได้ทุน
เหมือนฝันเลยอ่ะ ทุกการให้ ให้คุ้มค่าที่ยั่งยืน
กิจกรรมนอกบ้านทำให้มีโอกาสเจอเชื้อโรคได้เสมอ แม่เลยต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุด เจลอาบน้ำเดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% ปกป้องคนที่คุณรักได้เสมอด้วยเดตตอลออนเซ็นกลิ่นใหม่ มัทฉะ and jasmine
ชีวิตที่ไม่ต้องต่อคิว ฟู้ดแพนด้าสั่งกิน สั่งใช้ สั่งได้ทุกวัน
ซ่าหนุกสุดฟันเข้ากันทุก snack ใหม่แฟนต้าไม่มีน้ำตาล อร่อยซ่า ต้องลอง
ขึ้นต้นด้วย L ลงท้ายด้วย E
อย่าบอกนะว่า
โลซาน
สองความอร่อยที่เข้ากันอย่างลงตัว โลซานทูโทน
คันนี้ดีลดีสุดๆแก คลัสแอบเก่า
แต่ครัชที่กดผ่าน Central App ดีลดีไม่มีเก่า
แต่ seat belt ไม่เก่า
seat belt ก็ใหม่ไม่มี fake ช็อปที่สบายใจช็อป Central App
รีบขึ้นเวทีเร็ว
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไร Pond's 3D Glow Serum เหนือกว่าวิตามินซี15 เท่า ดูกระจ่างใส ดูเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำ เผยผิวเกาหลี 3D ใหม่ Pond's เซรั่ม
แช่ฟันปลอมด้วยน้ำเปล่า หรือแปรงด้วยยาสีฟัน คุณแน่ใจได้ยังไงว่าฟันปลอมสะอาดแล้ว
เม็ดฟูทำความสะอาดฟันปลอมโพลีเดนช่วยทำความสะอาดฟันปลอมแม้ในจุดที่ยากจะเข้าถึง และช่วยลดแบคทีเรีย สาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ถึง 99.99% โพลีเดน
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้ อร่อยตัวพ่อ Air Carrier Color Smart แอร์ที่เปลี่ยนดีไซน์ได้ ลงตัวกับทุกห้อง เครื่องดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นตราติ่งฟง สดชื่น หอมอร่อย น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่คนไปวิพากษ์วิจารณ์จากภาพภาพนี้ แล้วก็บอกว่าน้องคนนี้เป็นลูกทรพี เพราะเดินถือไม้แล้วเหมือนจะตีแม่ คือถ้าดูจากภาพแล้วไม่ฟังความสองด้านเนี่ยมันก็อาจจะตัดสินไปแบบนั้น ดูคลิปก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ